โดนครับ ช่อนนะครับ นะฮะ ตัดเตะแก้คันนะครับเตะตัวใหญ่ฮะ ใสสวยเลยครับ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ สวยเลยครับตัวนี้ น่าจะประมาณ 7-8 ขีดได้ครับ กัดเตะแก้คันนะครับตัวนี้เตะแก้คันตัวใหญ่นะฮะ9 เซนนะครับผม เนี่ยฮะเรียกปลาได้ดีมากๆเลยครับผม ก็ สภาพหมายมันก็จะเป็นคลองธรรมชาตินะครับ เป็นคลองใหญ่เลยฮะ ยาวนู่นเลยครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ยาวไปนู่นเลยนะฮะ มันก็จะเป็น มีบัวมีสาหร่ายลอยๆอยู่นะฮะ เนี่ยฮะ ผม ก็เห็นมันขยับน้ำแล้วนะฮะ สะบัดหลุด สะบัดหลุดไว้ครับตะกี้ ก็เห็นมันขยับน้ำครั้งแรกนะฮะก็ ตีอยู่ 3-4 ไม้ได้ผลครับเตะแก้คันนะครับเตะตัวใหญ่ กับปลาช่อนครับ ใสสวยเลยนะฮะ ตะกี้สะบัดหลุดครับเกือบไล่ตะครุบไม่ทันโอเคครับผม เตะแก้คันนะครับเตะตัวใหญ่ครับเรียกปลาได้ดีมากๆเลยครับผม โอเคครับสุดยอดมากครับ